สวัสดีครับ วันนี้เรามีกรุ๊ปดีลนะครับ เป็นพัดลมไอเย็น ซึ่งใช้เทคโนโลยีแบบ Evap นะฮะ ก็คือมันจะไม่ได้พ่นเอาละอองน้ำออกมาทำให้ตัวเราไม่เหนียวเหนอะหนะมาก แต่มันก็จะมีความชื้นอยู่บ้าง ดังนั้นนะครับ พัดลมตัวนี้นะครับ ก็จะเหมาะกับใช้งานในห้องที่เปิดหน้าต่างนะฮะ ถ้าเป็นห้องแบบปิดเนี่ยก็จะไม่แนะนำนะฮะ แล้วก็เป็น ในส่วนของ outdoor นะครับ ในส่วนของบริเวณสวนบริเวณนอกบ้านนะครับ ก็จะเหมาะกับการใช้งานพัดลมไอเย็นตัวนี้ ใครที่เคยใช้นะครับ ก็เพราะว่าตัวพัดลมตัวเนี้ยฮะมันก็ขายกันมา นานมากแล้วนะครับ ดังนั้นผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยเคยใช้กันแล้วนะครับ แล้วก็รู้ว่าในส่วนของพัดลมเนี่ยถ้ามันอากาศร้อนเนี่ยถ้ามันไม่มีเรื่องของไอเย็นเข้ามาเนี่ยมันก็คือการเป่าอากาศร้อนเข้ามาที่ตัวเรา ซึ่งในส่วนของเทคโนโลยี Evap เนี่ยมันก็จะทำให้อากาศที่ดูดเข้ามาพ่นที่ตัวเราเนี่ยมันลดอุณหภูมิลงนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะลองแกะดูด้านในก่อนนะครับ นี่ ฟิว นะฮะ ก็สินค้านะครับด้านหลังก็จะเห็นว่าได้รับมอกนะครับ เป็นสินค้ามอก เก้าสามสี่สองห้าห้าแปดนะครับผม น้ำหนักรวมนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณเจ็ดกิโลกรัมเลย นี่เป็นสเปคของเขากินไฟอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์นะครับผมสำหรับใครที่ กังวลว่าค่าไฟจะแพงนะครับ ก็จะกินไฟหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์ประมาณพัดลมสองตัวนิดๆนะครับ เราลองแกะออกมา โอเค เราเปิดออกมานะครับ ด้านบน จะมี เจลแพดนะครับ ให้สองอัน เราก็ใส่น้ำแล้วแช่ช่องฟรีซนะครับ พอมัน ละลายหมดนะครับ เราก็มาใส่ใหม่ ตัวนี้จะมี ตัวนี้จะเป็นล้อเลื่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นล้อเลื่อน ก็จะเอาไว้ติดกับที่ ขาได้นะครับ เรื่องของเทคโนโลยีของเขานะครับ ก็คือน้ำนะฮะ เขาก็จะดูดน้ำจากปั๊มนะครับ ด้านล่าง ดูดน้ำจากปั๊มตรงนี้ขึ้นมาด้านบนนะครับ แล้วก็จะมา ไหลอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะ หยดน้ำนะครับ ตามรูตรงนี้ ไป ให้กับ รังผึ้ง ที่เป็นเหมือนกระดาษเนี่ยฮะ เป็นรังผึ้ง แล้วจะทำให้ อากาศโดยรอบเนี่ยครับ มันเย็นลงแล้วก็พ่นออกมาหาเรา นี่เดี๋ยวเราในส่วนของปลั๊กนะครับผม นี่ครับขาปลั๊กจะเป็นแบบ ขาแบนนะครับสองขา นี่ถ่ายนะ ในส่วนของการเติมน้ำนะครับผมด้านบนนะครับก็จะมีเป็นคูเจลมาให้สองอันเราก็ไปทำความเย็นแช่ให้เป็นน้ำแข็งแล้วมาวางไว้ตรงนี้ นะครับในเรื่องของการเติมน้ำนะครับแค่เราเติมด้านบนนะครับแค่เราเติมด้านบน ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะลอง เดี๋ยวลองใส่ยางนะครับ แค่เราเติมด้านบนนะครับ เดี๋ยวมันจะไหลลงไปข้างล่างแล้วเราก็สังเกตนะครับ สังเกตดูด้านล่างนะครับ หลังจากที่เราเอาน้ำเข้าระบบแล้วฮะเราลองดูว่าเห็นมันจะโชว์สถานะตรงนี้นะฮะ นี่ครับมีน้ำอยู่ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองเปิดระบบนะฮะ ด้วยการ เสียบปลั๊ก อันนี้คือเป็นระบบพัดลมธรรมดา แต่ถ้าเราต้องการพัดลมไอเย็นนะฮะ ให้เราหมุนไปอีกฝั่ง ทางด้านขวานะครับจะเป็นระบบ no water ทางด้านซ้ายนะครับจะเป็นระบบ water นะฮะเราจะเห็นว่าเนี่ยฮะ ก็คือ ตัวปั๊มน้ำครับดูดขึ้นมา แล้วก็จะเป็นจุดเดียวกับที่เราใส่น้ำลงไป นะครับเก็ตไหมฮะ ตอนนี้เท่ากับว่า ถ้าเราเปิดระบบ น้ำนะครับ มันก็จะ ปั๊มน้ำดึงขึ้นมาแล้วก็ไหลไปตามรูนะฮะถ้ามันล้นนะครับมันก็จะกลับลงไปที่ถังเช่นเดิม นี่ฮะตอนนี้เราจะเห็นว่านี่ฮะรังผึ้ง จะเปียกแล้ว จะจะเปียกแล้วก็ อากาศที่พัดลมนะฮะดูดเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นอากาศที่ มีความเย็นจากน้ำ เดี๋ยวเราลองมาดูนะฮะ ดูในส่วนของอุณหภูมินะฮะ อุณหภูมิด้านนอกนะฮะ อุณหภูมิด้านนอกอยู่ที่ประมาณยี่สิบแปดองศา ส่วนอุณหภูมิที่ออกจากพัดลมนะครับอยู่ที่ เดี๋ยวสักครู่นะฮะ อุณหภูมิด้านนอกอันนี้ดีเอ่อ เขานั่นใหม่ อุณหภูมิร้อนที่สุดนะครับประมาณสามสิบสามองศาสามสิบสององศา ส่วนอุณหภูมิที่ออกมาจากพัดลมนะครับก็ลดได้ประมาณ สามถึงสี่ องศาเพราะว่าน้ำเนี่ยไม่ได้เป็นน้ำใส่น้ำเย็นอะไรนะฮะก็เป็นน้ำปกติเลยที่ออกมาจากก๊อก ก็ลดไปอยู่ที่ ประมาณสามองศานะฮะ โอเคประมาณสี่ สามถึงสี่ องศา ทีนี้เรามาลองดูพัดลมตัวนี้ จะเห็นไหมครับว่า อุณหภูมิภายนอกประมาณ สามสิบสาม องศา อุณหภูมิที่ออกมาจากพัดลมก็อยู่ที่ สามสิบสาม ถึง สามสิบสี่ องศานะครับ ดังนั้นก็พิสูจน์เลยนะครับว่า ลมที่ออกมาจากตัว พัดลมไอเย็นนะครับ ลดความร้อนถ้าเป็นน้ำปกติ ที่ออกมาจากก๊อกเมื่อกี้เลยก็จะอยู่ที่ประมาณลดอุณหภูมิได้มา สี่ องศาเลยจากตอนนี้นะฮะ ก็เย็นมาก เป็นไงบ้างครับเราสาธิตให้ดูแล้วว่า พัดลมไอเย็นนะครับ มันก็จะลดความร้อนจากรอบนอกแล้วก็ดูดมาให้พ่นออกมา เป็นลมที่ดีขึ้นนะครับเพราะว่าอากาศเนี่ยมันร้อนปัจจุบัน ถ้าสมมุติว่ายิ่งมีความร้อนสูงๆมันก็จะลดอุณหภูมิได้มากกว่านี้นะฮะยังไงก็ ฝากติดตามสินค้านะครับมีให้สั่งซื้อที่ปลั๊กไทยเราดูราคาพิเศษให้นะครับขอบคุณครับ